กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพ้อการพรีวิวหรือรีวิว part ที่ หนึ่ง นะฮะ กับ Infinix ZERO สี่สิบ ห้า จี นะครับ ตัวนี้ชูจุดเด่นเลยครับ ถ่าย โฟร์ เค ทุกเลนส์ด้วยนะครับ Storage ห้าร้อยสิบสองกิกราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะ ผมดูภาพหลุดมาแล้วเนี่ยโหเครื่องสวยมากนะครับ เปิดราคามาดี แล้วก็มีสี สาม สีนะ Rock Black Violet Garden นะครับ แล้วก็ Moving Titanium จะขายช่องทางออนไลน์อย่างเดียวนะ Shopee Lazada TikTok Shop เริ่มขายวันที่ ห้า กันยานะครับ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าใครซื้อในระยะเวลาเนี่ยก็ได้รับ Wireless Lavalier Microphone ไปเลยนะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ในนี้เขาจะเป็นแบบแท่งเคสเนาะแบบตัวเล็กๆหนีบได้อะไรเงี้ยนะครับ แถมมาให้เลย ซึ่งเจ๋งมากเลยนะครับ โอเค ดูกล่องครับ กล่องก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับโอ้มีกลมๆแบบนี้นี่ดีไซน์แบบไหนนะ มี Sound by เจ บี แอล นะครับ แรมให้มา สิบสอง นะครับ Storage ห้าร้อยสิบสอง แต่ว่า Extended หรือว่าเพิ่มความจำมาเป็นแรมได้เนี่ยบวกอีก สิบสอง กิกนะครับเขาโชว์เลยว่าหน้าหลังเนี่ย สี่ เค Vlog เน้น Vlog เลยนะ ด้านข้างเน้นเลยเนี่ย Pro Stable ก็เขาเรียกว่าการสั่นวิดีโอดีนะครับ กระจก Corning Hi-Res Audio นู่นนี่นั่นนะครับกล้อง ร้อยแปด ล้านนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะครับ เดี๋ยวว่ากันทีนี่มาดูแล้ว นี่เขามีตาโลโก้ GoPro ด้วยนะตรงนี้นะครับ เวลาแกะมาเนี่ย Work with GoPro คือสามารถเอากล้องเนี่ยไป compare กับ GoPro แล้วก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ ทีนี้ผมไม่มี GoPro นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูรีวิวต่างประเทศว่าเป็นยังไงนะ GoPro เนี่ยออกมาปุ๊บตัวเครื่อง Infinix สี่สิบ โอ้สวยมาเลยนะครับ ตอนแรกผมตกใจมากครับ ตัวเครื่องแบบ เฮ้ย Infinix จริงหรือเปล่าแบบ Infinix เนี่ย ตั้งแต่ตัว Zero สามสิบ มานะครับ ก็เริ่มเห็นแววแล้วว่าจะทำแบบไลฟ์สไตล์มากขึ้นเนาะถ่ายภาพมากขึ้นวิดีโอมากขึ้น พอมาเป็นรุ่น สี่สิบ นะครับโหแบบดีไซน์แบบแตกต่างจากเดิมเยอะมากครับ เป็นรุ่นที่สวยมากในราคาเท่านี้ ซึ่งตอนที่ผมได้เครื่องมาครับ แล้วออฟฟิศเห็นเครื่องเขาบอกโหแบบไม่คิดว่าจะเป็น Infinix ครับทำมาสวยขนาดนี้แล้วก็ผิวด้านนะครับลื่นๆเลยนะ แล้วก็งานประกอบเนียบมากนะครับ ผมว่าเป็น Infinix ที่น่าจะสวยมากเลยในราคาขนาดนี้นะครับ คือมันเหมือนราคาแบบแพงนะ ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติเนี่ยเราใช้ Infinix เนี่ยหรือว่าเรารี Infinix เนี่ยมันก็จะแบบทรงแบบเล่นเกมเน้นเล่นเกมเน้นนู่นนี่แต่อันนี้คือแบบโหแบบสวยจริงครับฝาหลังก็จะเป็นอย่างแนวนี้เลยนะครับ สวยเหมือนโลหะ แล้วก็เป็นสีแบบม่วงๆชมพูชมพูอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีตา Zero ตรงนี้เห็นไหมผิวเหมือนกันนะ ผิวจะแบบเป็นผิวด้านแต่ลื่นนะครับ แล้วตรงกล้องเนี่ยก็จะมี texture นะ นี่เห็นไหมเป็นแบบระยิบระยับกิ๊กกิ๊กกิ๊กตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็เป็นบ่ากล้องนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นกระจกครอบตรงนี้ กระจกครอบก็จะมี detail ตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า ห้าสิบ ล้าน ultra wide นะครับในนี้ ร้อยแปด ล้าน และมี โอ ไอ เอส ในตัวด้วย ฉะนั้นใช้กันสั่นได้ถ่าย Vlog ได้ สี่ เค Pro Video Stabilization ก็คือใช้กันสั่น โอ ไอ เอส ก็คือกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์ แล้วก็ร่วมกับซอฟต์แวร์ได้ เขาบอกว่าได้ทุกเลนส์ด้วยนะ มีไฟแฟลชด้านซ้ายนี้นะครับ จะไม่ไม่ดีไซน์ลงไปในลกๆตรงนี้เลยนะครับ เป็นขอบโค้งสาม layer แบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างโค้งอยู่นะ แต่ว่าตอนเล่นๆ ลองลองเล่นๆดูก็จะไม่รายละเอียดก็ไม่ได้หายไปเท่าไหร่นะครับ นี่ด้านบนเนี่ยเขาเป็นว่า Sound by เจ บี แอล เลยนะข้างบนเนี่ยนะครับ มีลำโพงคู่ด้วยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไมค์มี ไอ อาร์ ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายเรียบเลยนะครับ ด้านล่างครับมีลำโพงด้านขวามือตรงนี้ Type C มาตรงนี้ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วตรงนี้ชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ไม่พอ ชาร์จ wireless ได้ ยี่สิบ วัตต์ อ่า ให้มาเลยในราคานี้ มีไมค์ตัวหนึ่งเดี๋ยวแกะเข็มจิ้มซิมก่อนนะว่าเป็นยังไง อ่ะผมใส่ซิมอยู่รองรับแบบสองนาโนซิมเลยนะครับ ด้านขอบเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบเงาๆนะครับ แต่ข้างหลังเครื่องเนี่ยจะเป็นด้าน ซึ่งสวยมากนะครับ จริงๆ ถ้าขอบด้านข้างด้านเนี่ยน่าจะสวยสวยมากเลยนะครับ ไม่รู้นะ gen หน้าจะออกมาด้านหรือไม่ด้าน แต่ว่ามันก็จะมีความตัดกับไอ้ข้างบนตรงนี้นะครับ ไอ้ข้างบนตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นร่องเข้าไปแล้วอัดอะคริลิกหรือกระจกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็น layer ตรงนี้คือสวยนะ คือทำไม gen นี่ทำมาสวยมากเลยอะสวยจริงสวยจังนะครับ feeling การจับก็ดีนะครับ บางแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลนะครับ หนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม เออใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเปิดเครื่องกันก่อน เขาเป็นกระจกแบบโค้งนะครับ นี่ด้านบนตรงนี้ก็จะโค้งแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ได้โค้งลงตรงนี้นะ ก็แค่โค้งตรงมุมนี้นะครับมาตรงนี้ก็แบบขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝาหลังกับจอเนี่ยโค้งเท่ากันเลย เวลาเราจับก็จะประมาณนี้เท่ากันนะครับ นี่เป็นจอโค้งๆก็ดูแบบราคาแพงนี่นะโอ้จอดำปิดเลยนะ เป็นจอ AMOLED นะ มาดูของในกล่องกันว่าแถมอะไรมาบ้างนะครับ นี่มีเคสอ่ามีเคสมาให้ด้วยนะ เคสเนี่ยจะเป็นแบบรองรับเทคโนโลยี wireless charge ด้วยนะครับ เป็นโลโก้ Suzuki จะบ้าหรือไม่ใช่นะครับ เป็นโลโก้ตัว S แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบคนละ texture กัน ตรงนี้เป็น texture หนัง ตัวนี้เป็น texture แบบพลาสติกนะ Zero ใน with GoPro อยู่ดีนะครับ เป็น hard case นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเอาไว้เสียบชาร์จ wireless ไร้สาย ใส่เคสเข้ามา นี่วอลเปเปอร์เวเปอร์นี่ลงทุนนะครับ สวยงาม ด้านหลังเวลาใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห กันเลนส์กล้องด้วยนะ นิดนึงนะครับ ประมาณมิลนึงออกมา แต่ด้านข้างเนี่ยถ้าเราไม่ใส่เคสเนี่ยก็จะเป็นรอยนะ ถ้าเกิดว่าใส่เคสซิลิโคนเนี่ยเป็นรอยขูดขีดนะครับเผลอๆลอกนะครับ ซึ่งผมโดนมาเยอะแล้ว ผมชอบเคสอย่างนี้มากนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โดนแบบกระแทกขอบเครื่องเนี่ยมันมันก็จะดูดีมาก แล้วมันบางครับ นี่คือใส่เคสนะ โอ้โห สวยงามครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็มีคู่มือ แล้วก็มีฟิล์มกระจกมาให้ ตรงเครื่องเขาเนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มกระจกมานะครับ ไม่ได้ติดฟิล์มใสมาให้ด้วย คือเขาจะให้ฟิล์มมาในในนี้แล้วคุณก็ต้องมาแปะเองเป็นฟิล์มลงขอบเครื่องเงี้ย เป็นขอบดำแบบนี้นะครับ แปะเอาเด้องุกงักงุกยิกนี่โอ้กล่องเดี๋ยวนี้เขาทำมาแบบขอบมนขอบดีเลยนะ มันเป็นกระดาษแบบไม่ไม่เชิงกระดาษไม่เชิงพลาสติกอะมันผสมผสมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหัวชาร์จ Type O นะครับมาตรฐานมกไทยแล้ว ก็จะเสียบแน่นมากๆเลย ตัวนี้รองรับแบบ สี่สิบห้า วัตต์ max นะครับอะแดปเตอร์ให้มา แต่ว่าคือตัวมันใหญ่เกินไปหน่อยอะผมว่าตัวใหญ่มากเลย ถ้าเทียบกับ สี่สิบห้า วัตต์ปกติเนี่ยดูโปรโตคอลในการชาร์จนะครับ เผื่อคุณจะไปซื้อหัวชาร์จก็ ห้า โวลต์ สาม เอ สิบห้า วัตต์ ห้า โวลต์ สิบห้า ถึง สิบ โวลต์ สี่จุดห้า เอ แล้วก็ สิบเอ็ด โวลต์ สี่จุดหนึ่ง เอ สี่สิบห้า วัตต์ เดี๋ยวจะลองมาให้นะว่าใช้ Third Party เนี่ยอะไรได้บ้างนี่มกก็ต้องบังคับนะครับว่าจะต้องติดโลโก้ไซส์เท่านี้นะครับเป็นมกอ่ะแล้วก็มีสายนะครับเป็น Type A to Type C แบบนี้สีส้มโดยประมาณนะครับปึ๊บเก็บลงไปมีแค่นี้หูฟังอะไรซื้อเอานะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับตัวนี้มาพร้อมจอ AMOLED เลยความสว่าง หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับผมลองเล่นๆดูเนี่ยโหสว่างแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปดันความสว่างสูงสุดแล้วนะดันแค่นี้ก็สว่างแล้วเมื่อเมื่อก่อน Infinix จะต้องทำสูงสุดถึงจะสว่างไปเดี๋ยวนี้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับเดี๋ยวกด auto ไปก็ได้เซนเซอร์อะไรก็โอเคอ่ะนี่จะเป็นรีวิวอีกแล้วเอาเป็นว่าพรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวการ touch ตัวกระจกเนี่ยดูแบบแข็งแรงมากเลยผมไม่เคยเห็นใน Infinix นะมันผมว่ามันดูแข็งแรงเนี่ยเวลากดกดลงไปเห็นไหมฮะเนี่ยกดลงไปมันดูแบบเหมือนมันติดฟิล์มกระจกมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะมันแข็งแรงอ่ะ เนี่ย เขาครอบทับด้วย Gorilla Glass ห้า นะครับ อาจจะไม่ใช่ Victus แต่ว่าดูจาก feeling การ touch การอะไรเนี่ย ดูเหมือนเรา touch กระจกดีๆอ่ะอันหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูในรีวิวว่าเป็นยังไง contrast เนี่ย สิบ ล้านต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming สอง พันสามร้อยสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ soft ดวงตาในระดับหนึ่งเลยทีเดียว อาจจะไม่ได้สุดเหมือน Honor Honor นี่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ซึ่งอันนั้นมันมัน top ของมันอยู่แล้ว แต่นี่คือในเกณฑ์ที่เยอะมากแล้วนะในราคาเท่านี้นะครับ แล้วก็มีขอบเขต ดี ซี ไอ พี สาม Color Wide Gamut นะครับ ก็ใช้ดูหนังดูอะไรเนี่ยเป็นมาตรฐานภาพยนตร์ที่ผู้กำกับเขาอยากแสดงอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ ระบบเสียง ดี ที เอส และมี Hi-Res Audio ด้วยนะครับ แล้วก็มี แอล วัน Plus ด้วยนะครับ ระบบเสียง ตัวนี้มาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity ดี แปดพันสองร้อย Ultimate นะครับโอ้โหแรงใช้ได้เลยครับ แรงสุดๆ ราคานี้ RAM สิบสอง Storage ห้าร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็มี Extended RAM ก็คือเพิ่มเข้าไปได้ แบต ห้าพัน ชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ Wireless Charge อีก ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็การันตีการอัปเดต สาม ปีนะครับ Android ซึ่งอันนี้ตบมือให้ครับ Infinix รับ feedback แล้วก็ยัดเข้ามาในรุ่นนี้นะครับ ก็ดูแลกันไป อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะที่ผมแบบอยากให้ Infinix มีมานานแล้วก็คือเรื่องนี้แหละ นี่มาดูสเปคกล้องหน้าครับ กล้องหน้าเนี่ยเซ็นเซอร์ใหญ่เลยนะ เป็นกล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน f สองจุดสี่ห้า นะครับ เซ็นเซอร์ใหญ่ หนึ่งส่วน สองจุดเจ็ดหก นิ้ว เขาเรียกว่าเป็น Ultra เอช ดี มี auto focus กล้องหน้าครับ ที่สำคัญเท่านั้นไม่พอถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส สำหรับกล้องหน้าได้อีก โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังเคลมว่ามันสามารถถ่ายแบบคำนวณเฟรมเป็น เอช ดี อาร์ ได้อีก ซึ่งปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่ Samsung เนี่ยมันส่วนมากมันจะ overload ไปนะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายวิดีโอกล้องหน้ามาให้ดูว่าถ่ายพวกแบบแสงไฟในสตูดิโอเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่ะวิดีโอนะครับ ปรับได้เป็น โฟร์ เค สามสิบ เนี่ย แล้วก็ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส อ่ามี auto focus ไหมสลับเป็นกล้องหน้าได้กล้องหลังได้เดี๋ยวเช็ดก่อนอ่าเดี๋ยวดู auto focus นะ สี่ เค สามสิบ โฟกัสได้ สี่ เค หกสิบ โฟกัสได้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูปุ๊บโฟกัสนะอันนี้แตะโฟกัสนะครับเดี๋ยวโฟกัสเห็นปะกล้องหลังแตะโฟกัสหน้าอ่านี่แตะโฟกัสได้แตะโฟกัสปุ๊บโอเค เดี๋ยวเราจะลองถ่ายแบบไปข้างหลังนะ นี่โอ้หน้ายังสว่างอยู่นะ ก็ถือว่าทำ dynamic ได้พอพอควรนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองจริงๆว่าเป็นยังไง แต่ว่าหน้าเราไม่มืดแน่นอนอ่ะ คือเขาพยายามดันหน้ามาแล้วก็เฉลี่ยแสงด้านข้างได้ดีโอ้นี่ สี่ เค หกสิบ เลยเหรอ ลองดูโฟกัสไหมโฟกัสนะเนี่ยไหมเนี่ยโฟกัสปุ๊บมันมัน track หน้านะ มัน track หน้าจึ๊บนี่ปุ๊บนี่โฟกัสปุ๊บโฟกัสหน้าปุ๊บโฟกัสของปุ๊บโฟกัสหน้าปุ๊บโฟกัสของไกลแค่ไหนไม่ได้แล้วนะ นี่ระยะนี่ประมาณสักอ่ายี่สิบเซนไม่ได้นะครับ ต้องอันนี้หน่อยไหมประมาณสักเนี่ยยี่สิบกว่าเซนอ่ะก็ประมาณเท่านี้นะเนี่ยเฮ้ย smooth นะเนี่ยอันนี้คือของสีดำนะ ดูของสีดำดิปกติเนี่ยมันจะวัดแบบวูบวาบนะมันก็โอเคได้อยู่นะครับอ่ะถอยมานิดนึงอ่ะ Hollyland ปุ๊บปุ๊บอ่ะโดยประมาณนะครับโหเจ๋งมากนะถ้าเกิดคุณเปิดกันสั่นตรงนี้นะครับมันจะได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมก็คือใช้อิเล็กทรอนิกส์ช่วยเข้ามานะครับ สี่ เค สามสิบ สี่ เค หกสิบ หกสิบ มัน crop นะเออหกสิบ มันจะ crop เข้ามาอีกครับแต่ถ้า สามสิบ มันจะไม่ crop คือพวกกันสั่นด้วยแหละ crop เซนเซอร์เข้ามา จริงใช้ สามสิบ ผมว่าเหลือๆแล้วนะเดี๋ยวนี้โห โฟร์ เค หกสิบ โหผมว่าใช้ได้เลยอ่ะผมว่าถ่าย vlog ได้เดี๋ยวไปลองให้จัดๆมาอีกทีนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายมีนี่มีโหมด Beauty เนี่ยน่าจะลดความละเอียดลงนะครับเดี๋ยว หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับถ้าแบบกดพวกโหมด Beauty อะไรพวกนี้มานะเราปิดไปดีกว่าอันนี้หน้าชัดหลังเบลอนะครับนี่เบลอแบบ เอฟ สองจุดแปด ก็จะถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ สามสิบ frame rate นะครับโหได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูอันนี้เดี๋ยวเบลอเนี่ยเบลอเบลอข้างบนไหมนะปึ๊บก็มีจับอยู่นะเนี่ยจับ contrast จะเป็นแบบติดกล้องอยู่นิดนึงนะครับก็ถ่ายปกติใช้ได้อยู่นะครับแต่จะได้แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยลองใช้วิดีโอแบบ สี่ เค หกสิบ ปุ๊บเราลองถ่ายนะปุ๊บเราสลับกล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้นะเราต้องตั้งเป็น สี่ เค สามสิบ แล้วลองถ่ายดูไม่ได้นะครับถ้ากล้องหลังเนี่ยมันจะสลับได้เห็นไหมเป็น ultra wide เนี่ยเป็น ultra wide ได้วิดีโอแล้วก็เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แต่เวลากดมา หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่ได้นะครับมันกดเลขหนึ่งไม่ได้มันกดเลขสามไม่ได้มันต้องกดปุ๊บแล้วเลื่อนอ่ะอันนี้ไม่สะดวกเลยเนี่ยมันต้องเลื่อนมาหนึ่งอ่ะซึ่งจริงๆผมอยากให้มันกดแบบลัดได้มา หนึ่ง เอ็กซ์ มาแบบ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ อะไรเงี้ยมันต้องเลื่อนแบบนี้เอาเหมือนจะไม่แก้กระพริบให้ด้วยนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ สี่ เค หกสิบ อ่ะหกสิบ แก้กระพริบให้ปึ๊บนี่ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ นะอันนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ โห frame rate ลื่นไหลเลยอะแต่มันยังมีแบบอาการแบบกึกกึกกึกนิดนึงนะครับมันเหมือนแบบกันสั่นมันทำงานอะประมาณนี้นะครับโหแล้วก็ สาม เอ็กซ์ ได้เลยนะครับแล้วก็กดกันสั่นตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเหลืออันนี้มันมีแบบอันนี้แบบซุปเปอร์ด้วยนะสุดๆเนี่ยมันก็จะใช้เลนส์สองเลนนี้นะครับอ่าแล้วกันสั่นธรรมดาแต่กล้องหน้าจะเป็นแบบสามสิบเฟรมเนาะอ่าถ้าเป็นกล้อง เอ ไอ Cam ก็มีโหมดหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับมี เอ ไอ ตรงนี้อ่ารูปบุคคลเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเลนส์หลักมันหนึ่งร้อยแปดล้านนะแล้วมันถ่ายคูณสามมันก็จะรายละเอียดไม่เสียนะครับ f หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ Ultra Wide ห้าสิบล้านมุมกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบองศามี auto focus ในตัวนะครับห้าสิบล้าน f สองจุดศูนย์ นะ Ultra Wide โอ้โหจัดมาโหดจริงนะครับแล้วก็ สาม เอ็กซ์ เนี่ยเขาบอกว่าเวลาซูมจากหนึ่งร้อยแปดล้านมันก็จะ crop sensor ไปนะมันก็จะมีรายละเอียดที่ยังดีอยู่ครับนี่ถ่ายมาให้ดูใช้ได้อยู่นะสีสันอะไรพวกนี้นะครับการถ่าย portrait เนี่ยก็จะได้ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ปรับ shape รูปร่างหน้าตาพวกนี้อันนี้ผมชอบนะของ Infinix เนี่ยปรับขาให้เรียวขายาวขึ้นนู่นนี่นั่นนะเจ๋งอันนี้ก็เป็นเบลอนะครับจะเบลอแบบตั้งแต่ f หนึ่งจุดศูนย์ ถึง f สิบหก นะ f สิบหก ก็จะแรงหน่อยเดี๋ยวนี้มันเป็น M เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วไง เอฟ สิบหก เขาก็เลิกแจกแล้วอันนั้นมันปืนนะฮะ ประสิทธิภาพในที่มืดเขาก็บอกว่าถ่ายได้ดีนะตัวนี้และเขายังมีโหมดบันทึกกล้องคู่ด้วยนะเนี่ยมันจะมีโหมด GoPro เห็นไหมเดี๋ยวโหมดกล้องคู่ก็คือนี่วิดีโอกล้องคู่กล้องคู่เนี่ยจะอัดได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าเนี่ยสลับได้หน้าหลังนะครับหรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้บันทึก vlog แบบนี้ดีกว่าน่าจะได้ Full เอช ดี อ่ะปึ๊บมานะครับนะ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับอันนี้มีด้านหน้าหลักนะครับแล้วก็ด้านหน้ามุมกว้างก็คือสลับเลนส์ ultra wide กับเลนส์หลักตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเข้าโหมด GoPro ให้ดูในโหมด GoPro คลิกเข้าไปนี่อ๋อต่อบลูทูธนะครับแล้วก็กด permission เข้าไปแหมไม่รู้ว่าใช้งานยังไงนะอันนี้นะออกก่อนแล้วก็เขาบอกว่ามันจะตกแต่งเลือกไฮไลท์ได้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูก่อน feeling การ touch อะไรนี้ดีนะแล้วก็หน้าจอค่อนข้างดูดีมากเลยนะโหโหมดแต่งเนี่ยเขาก็มีการกดแบบอัตโนมัติด้วยนะเออนี้มันเริ่มพัฒนามาดีนะครับเนี่ยใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเฮ้ยเจ๋งดีนะอันนี้ผมลองกดให้มันสร้างไฮไลท์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นจะสี่ทีละห้าวิพวกนี้กดถัดไปเขาก็จะลองโหลดมาให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เป็น vlog ก็ลองมาเล่นดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี Low Light Recording คือเป็น RAW เอช ดี อาร์ เดี๋ยวดูนะมันเป็นยังไงนะครับ เป็น RAW เอช ดี อาร์ เลยเหรอ ประสิทธิภาพเพิ่มเติมนะครับ โหมดมืออาชีพวิดีโอคู่ เปิดรับแสงนานนี่นะครับ ถ่ายแบบพวกน้ำตกนะครับ แสงที่เป็นเป็นดาววงๆนะครับ ภาพวาดพวกนี้มีนะครับ macro ขั้นสูง Time Lapse จะใช้เลนส์หลักนะครับ อันนี้ ultra wide นะ นี่ใช้เลนส์ ultra wide ถ้าคูณสองเนี่ย โอ้โห เลนส์หลักเลนส์หลัก คูณสองเนี่ยปึ๊บโห macro หูเห็นยังขนน่ะ นี่ถ่ายมามีแบบลายน้องลายน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูโหมดประสิทธิภาพนะครับ เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาถ่ายแบบ raw file ได้ด้วยเหรออืมเป็นเทคโนโลยี raw เอช ดี อาร์ นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีการถ่ายรักษารายละเอียดในสภาวะที่แสงน้อยนะครับ แล้วก็ท้าทายโหมดประสิทธิภาพปะแล้วก็สเปคแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็นแบต ห้าพัน แล้วก็เขาบอกว่า สี่ ปีเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ถึง สี่ ปีเลยนะ คือเขาไม่ได้บอกละเอียดว่ามันจะเริ่มเสื่อมหรือมันเริ่มอะไร แต่ว่ามันยังมีคุณภาพที่ดีอยู่ใช้ไป สี่ ปีแล้วรองรับถึง หนึ่งพันหกร้อย cycle อ่ะ คือเราชาร์จเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ครั้งอ่ะ ที่มันเป็นแบบชาร์จเต็มร้อยนับหนึ่งชาร์จเต็มร้อยนับหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ครั้งอ่ะ เยอะนะ แล้วก็มีเทคโนโลยีบายพาสเวลาเล่นเกม ซึ่งผมก็เคยทำไปแล้ว เวลาเราเสียบแล้วเราเล่นเกมเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ร้อน มันจะร้อนน้อย หนึ่งถึงสอง องศา ซึ่งก็เสียบแล้วเราสามารถเลือกได้ ไฟมันจะเข้าทีละนิดเราก็เล่นเกมไปนะครับ เลือกได้ว่าจะไฟเข้าเยอะเข้าน้อย แล้วแต่ความร้อนที่เราเจอนะครับ และเขายังบอกอีกว่าแบตเตอรี่ของ Infinix ZERO สี่สิบ ห้า จี ตัวนี้เนี่ยติดลบ ยี่สิบ องศา หนาวมากนะ เย็นจะเยือกก็สามารถที่จะใช้งานได้ชาร์จได้ด้วย และมี reverse charge อีก สิบ วัตต์ อ่าก็คือแบบชาร์จแท่นเนี้ยไปไปสู่อุปกรณ์อื่น เดี๋ยวลองดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ชาร์จแบบย้อนกลับตรงนี้นะครับ ผมจะติ๊กเข้ามาปุ๊บตรงนี้ มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย นี่ชาร์จแบบย้อนกลับติ๊กเข้ามา นี่อ๋อ นี่ก็จะชาร์จให้นาฬิกาได้แต่นี้แบตมันเหลือน้อยนะครับ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ต่ำเกินไป เฮ้ย มี reverse charge ให้ด้วย ใช้งานก็นี่ดูดูครับโอ้โหลื่นไหลครับ จอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อ่ะ ก็ดูเนื้อหานะครับ มันก็จะลงอยู่นิดนึงนะครับ ลงอยู่ประมาณสักโหมันสุดขอบดำพอดีอะเห็นปะเนี่ยมันสุดขอบพอดีพอดี ลงอยู่นิดนึงนะครับ เห็นไหมเนี่ยผมให้ดูขอบขอบนิดเดียว แต่เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าพอเรามาดูอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันแบบเป็นดีไซน์ของเขามันก็เลยดูแบบมันเต็มจอนะ ขอบแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบขอบจอขอบอะไร ตัวนี้มันก็จะดูหรูหรานะครับ แต่ก็ระวังแบบมันกระแทกแตกนะกันนะ แล้วก็มีพวก เอ ไอ ด้วยนะครับ เอ ไอ Live เอ ไอ Chat เอ ไอ Assistant นะครับ เดี๋ยวลองลำโพงให้ฟังว่าเป็นยังไงเนาะ เสียงลำโพงสักเล็กน้อยนะครับ โอ้ย มันจะแบบมันจะมีมิติเสียงอ่ะกลางกับแหลมที่ค่อนข้างดี มันจะไม่อุดอู้อ่ะ แต่เบสไม่ได้เยอะนะ เบสกลางไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควรนะครับ แต่มันกังวานอ่ะ เสียงมันกังวานมีมิติดี ผมว่านะ ไออันที่แล้วเนี่ยผมก็ให้มันดีสุดลำโพงในบรรดามือถือที่ เอ ห้าห้า มาเทียบอ่า Nothing มาเทียบ อันที่แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปดูรีวิว Nothing Phone เนี่ยเราก็ให้ Infinix ตัวที่แล้วอ่ะเสียงดี แต่ตัวนี้ก็เสียงดีเนี่ย มันกังวานมันไม่เอื้อ เฮ้ยลำโพงเสียงดีอ่ะ เฮ้ยทำมาโอเคนะเนี่ย เดี๋ยวดูว่ารีวิวเต็มจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมนี่เวลาเราเล่นค้างไว้มันก็จะขึ้นมาโชว์แบบนี้เห็นไหม อ่าแบบนี้นะครับเรากดได้นะ อ่า เออมันก็ฟูฟ้าบดีนะประมาณนี้นะครับสำหรับการพรีวิวส่วนมากก็จะเป็นโหมดกล้องที่เน้นวิดีโอนะครับไม่วูบวาบถ่ายมามี auto focus ทุกเลนส์เลยสำหรับราคานี้มี reverse charge ชาร์จไร้สายนะครับมีสายจะไม่ได้เร็วที่สุดอะแต่ว่ามีไปให้ครบพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยโหสวยงามมากเลยให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนที่จะจากไปนะครับนี่ตัวเครื่องสวยจริงนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้มีคำถามอะไรทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ลองนี้ผมและ Infinix ZERO สี่สิบ 5G ต้องขอลาไปก่อนโอ้โหเครื่องเจ๋งมากไปแล้วครับสวัสดีครับ